สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าจากรัฐนิวเม็กซิโก ประเทศสหรัฐอเมริกา วันนี้พามาอัปเดต พริกผักในสวนนะคะ พริกหยวกนี้ก็กำลังจะสุกนะ นอนก็สองลูกสามลูก โอ้ย นั่นก็โคนก็ออก ตัวพริกนี้นะคะ พริกจินดานี้ พี่คนไทยอยู่ที่เท็กซัสนะ แกให้มานะคะ พี่ฝน มันก็ได้แค่สองต้น แกให้มาเยอะนะทุกคน แต่ว่าเราปลูกติดแค่สองต้น ที่เนี่ยพื้นที่ทะเลทรายนะ ดินก็ต้องซื้อทุกปีนะคะ เพื่อที่จะได้ปลูก อันนี้ก็จะเป็นพริกหยวกเม็กซิกัน อันนี้เผ็ดปานกลาง เขาเรียกเอ่อ Head pepper พริกนี้ทำน้ำพริกหนุ่มอร่อยมากทุกคน แล้วก็โอ้ยตะไคร้เอาไปกินหลายรอบแล้วนะ แต่ก็ยิ่งตัดยิ่งแตก เขาได้ขยายออก อันนี้ก็เอาไปทำน้ำจิ้มปลาเมื่อวานนี้ พริกนี้ยิ่งดก ยิ่งเด็ดออกยิ่งดก ยิ่งออกเยอะนะ ต้นเขาเล็กๆ ต้นเขาเตี้ยๆ แต่เขาดกมาก อันนี้ก็เด็ด ยิ่งเด็ดยิ่งออก กะเพราฝรั่ง ก็รสชาติคล้ายกะเพราไทยนั่นแหละนะ แต่กะเพราไทยมันจะฉุนกว่า <coughs> สรุปมะเขือไม่ขึ้น เดี๋ยวพี่เขาอุตส่าห์ให้มา พี่จากรัฐเท็กซัสเขาอุตส่าห์ให้มา ไม่ขึ้น ดินเก่า ไม่ขึ้น ตัวนี้จะเป็นขมิ้น ซื้อมาแล้วก็เอามา มา อ่า มาตำไว้ อันนี้ถ้าเราออกจากกระถาง ก็คงจะดีเนาะ เอาลงดิน มันจะได้ใบใหญ่ใบอะไร แต่ก็คือแบบ เอาออกจากกระถางช้าไป รู้สึกตัวช้าไป สะพรั่งเลยตัวเนี้ย ตะไคร้เอามาใส่ ถังนะทุกคน <laughs> ต้นใหญ่มาก ต้นดูต้นเขาต้นใหญ่ เพิ่งจะเห็นในรอบปีนี้แหละที่ปลูก นี่ก็เริ่มออกละออกดอก อันนี้น่าจะเป็นพริกพริกหยวกหวานนะ bell pepper ขมิ้นก็เริ่มแตกหน่อแตกลายออกมา ไอโหระพานี้ก็เริ่มจะไปละ เพราะว่าอากาศเริ่มหนาว อากาศที่นี่เริ่มหนาวละ ลมหนาวเริ่มมา ทั้งคืนนะ ทั้งคืน ตอนกลางวันนี่ร้อน ตอนเช้านี่ก็หนาว ตอนกลางคืนนี่ก็ร้อนหนาว เออ หนาว ลมทั้งคืนอะ ถึงเวลาของพวกเขาละ อันนี้มันโดนลมหนาวนะ มันไม่ค่อย จะออกบาน ตูมตั้งนานแล้ว แต่ ไม่นี่ไม่บาน บานชื่น นี่มะเขือ อันนี้มะเขือพี่คนไทยที่เท็กซัสแกก็ให้มาเหมือนกัน ปลูกติดกับต้นเดียวนะทุกคน วาสนา ปลูกติดต้นเดียว อะโวคาโด ผักหนอ จะได้ยินเสียงรถมาเก็บขยะไหมนะวันนี้ วันนี้รถมาเก็บขยะ ขยะรีไซเคิลไหม หรือว่าเป็นขยะเปียก เดี๋ยวไปส่องดู นะ เก็บขยะ ก็พอได้เก็บกินนะคะ พอได้ชื่นชม นะ ถ้าเข้าหน้าหนาว เข้าหน้า winter นะ หิมะตกพริกจะแพงมาก เราก็จะซื้อพริกตุนไว้นะทุกคน ใส่ช่องฟรีซไว้ ก็สดเหมือนเดิมนะ เออ มันก็ยังสดเหมือนเดิม อืม ดูสิ ต้นเล็กๆก็ออกมาให้ได้เชยชมนะ ถ้าลม แรงติดต่อกันนะ ร่วงแน่นอนนะ เพราะว่ามันเริ่มจะสุกแล้ว มันเริ่มจะสุกแล้วพริก อันนี้จะเป็นผักเสี้ยนนะ เอ่อ เราปลูกติดต้นหนึ่ง พี่เขาให้มาเยอะมากทุกคน แล้วเราน่ะปลูกติดต้นเดียวนะ แล้วทีนี้เราก็เอาเมล็ดที่มันแห้งมาโรยใช่ไหม แล้วเราก็เก็บพันธุ์ไว้ด้วยนะ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ด้วยนะ เราก็เอามาโรยนะ เอามาโรย เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ด้วยนะ อันนี้อะไรเนี่ย เราเอาถั่วพูมาใส่ไว้ด้วยนะ มาปลูกไว้ด้วยนะ แต่เราไม่รู้ว่าอันนั้นถั่วพูไหม เนี่ย ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นถั่วพูไหม คล้ายเนาะ คล้ายถั่วพู ลุ้นว่าใช่ไหม เราเอามาใส่ไว้สามหลุม เพราะว่าพี่ที่อยู่ที่แคลิฟอร์เนียแกให้มา เราก็เลยเอามาใส่ไว้ ใส่นานมากทุกคนกว่ามันจะขึ้น เออ เราก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่ถั่วพูเราจะขึ้นสักทีนะ เพราะว่ามันเป็นดินเก่าด้วย อันนี้ใช่ไหมเนี่ย เอามาใส่ไว้ก็จำไม่ได้ว่าตัวเองเอามาใส่ไว้ตรงไหนมั่ง แต่สามหลุม สามหลุม พริกนี้ต้องเอาไปดอง กินกับพิซซ่า หรือไม่งั้นก็ เอ่อ เอาไปผัดใส่กับตับทุกคน ตับไก่อะ ผัดใส่กับเนื้อหมู เออ ผัด นะ มันก็จะเป็นเหมือนพริกหยวกบ้านเรานะ เหมือนพริกหยวกบ้านเรานั่นแหละ พริกหยวกขาวๆสีเดียวกันนะ เหมือน เหมือน เหมือนกันเลย เผ็ดเหมือนกันเลย รสชาติเผ็ดเหมือนกันเลยนะ อันนี้จะเผ็ดนิดหน่อย นี่ อันนี้จะเผ็ดนิดหน่อย แต่เขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะ เขาเผ็ดนิดหน่อย แต่เขาเขียวแบบนี้ ไปแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชมผักที่ปลูกในต่างแดน ปลูกผักค่อยค่อนข้างเอาใจยากทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวอากาศหนาว เดี๋ยวอากาศร้อน แต่ก่อนเรามาอยู่ใหม่ๆ เราก็ไม่รู้จะลงตอนไหน เราก็ลงมั่วเลย ผักกระตุ้ยหมดนะ แต่ตอนนี้ ถึงจะมาอยู่นาน แต่ก็ยังจับจุดไม่ได้ด้วยทุกคน ผักอะเอาใจยาก ปลูกยาก และอีกอย่างหนึ่ง ดินอะต้องซื้อทุกปี แล้วก็นะ เข้มข้นไปนะ ดินปุ๋ยเข้มข้นไป ผักก็ไม่ขึ้น เออ นะ ผักก็ไม่ขึ้น เมล็ดพันธุ์ที่คนไทยเขาให้มา เขาไปไทยเขาก็หอบมาเยอะ เขาก็มาแบ่งให้ เขาก็ให้มา มันก็ขึ้นแค่ต้นสองต้นนะ เสียดาย ไปแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาชมผักด้วยกัน อัปเดตผัก